สวัสดีครับผมบอลบันทึกคนแปลกหน้า เดี๋ยวนี้เราไปตรวจATK เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเตรียมรถเช็ครถ แล้วเดี๋ยวจะเดินทาง ไปที่ ลำคลองงู นี่กับ CRF เดี๋ยวเรารีบไปพอนัดกันไว้กับพวกพี่ๆที่กลุ่มอีก ไปเดี๋ยว เตรียมตัวเดินทาง มาอยู่ที่อเมซอนตรง ไซโยก คนอื่นไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วเดี๋ยว อีกประมาณ2 ชั่วโมงเราน่าจะถึงแล้ว ใกล้ละ ใกล้ละใกล้ตายแล้ว เติมมันมา2 รอบแล้ว รอบละ200 200ถังมันเล็ก โอเคเดี๋ยวเราขอนั่งพักกินน้ำก่อน แล้วค่อยไปต่อ มาถึงแล้ว แล้วก็อยู่กับพวก พี่ๆเขากางเต็นท์เดี๋ยว7 โมงเราก็เดินทางออกจากที่นี่เพื่อที่จะไป เดินถ้ำนางแอ่น ที่นี่อากาศโอเคนะ เย็นมาก มีมากางเต็นท์กันหลายหลังอยู่ กางเต็นท์แล้วเรียบร้อย ได้เต็นท์จากพี่โบมา MSR ก็เดี๋ยวคืนนี้ขออาบน้ำ แล้วก็นอนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า โอเค บ๊ายบาย แวะกินข้าวเติมพลังงานก่อนที่จะเดิน ในกลุ่มเราก็มาลงทะเบียนแล้วแวะกินข้าวกันก่อน
เนี่ยผมมาบ่อยนะเมื่อก่อนผมไปน้ำตกทิปีล่าง
กับข้าวมื้อเช้า
แต่ผมจำได้ว่าทางมันไม่ลาดยางมายาวถึงขนาดเนี้ย
ขึ้นมา ตรงจุดเช็คอิน มาดูชะนีกัน ชะนีเจ้าถิ่นชะนีเจ้าถิ่น อ้าว หายไปไหนแล้วชะนี นี่ก็เตรียมตัวลงทะเบียนเพื่อที่ว่า จะเดิน กินข้าวกันเสร็จแล้ว
น้ำ เวลาคุณลงน้ำไปอ่ะไอ้รองเท้าที่ไม่ได้รัดส้นนะครับ มันจะเป็นปัญหากับคุณมาก เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกระทงหลงทางแล้วคุณต้องตามรองเท้าอีกนะครับ มันจะอันตรายนะครับรบกวนเปลี่ยนด้วยนะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ นะครับ ระหว่างการเดินทางนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเกิดอาการดังต่อไปนี้นะฮะขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ประจำชุดประจำทีม ที่จะไปกับท่านนะครับ เพื่อรับยามาทาน
ไปลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ เตรียมตัวลุย ไปลุย ไปขึ้นรถ ไปเช้านี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้ว CRF เราได้ยางรั่วไปแล้ว
ยางรั่วแล้วครับ
ยางรั่วไปแล้ว
เอาทำยังไงวะพี่
ทำใจครับพี่ ไม่มีเดี๋ยวค่อยไปหาเขาดาบหน้าพี่
ดีนะยังเห็นว่าอะไร
ดีก็ยังเห็นรอยถึงแล้ว มาหาเสื้อชูชีพใส่ แล้วก็ รัดไข่ด้วย เพื่อกันมันลอย นี่พวกเราก็เตรียมตัวแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงแล้วเตรียมตัวเดิน นี่ มีรถ แอมบูเลนซ์รอ ไป ได้เวลาเข้าอันนี้ถ้ำอะไรนะพี่ลืม
ถ้ำนางแอ่นครับ
ถ้ำนางแอ่น ครับ
เห็นมีคนลงไหนที่ผมวิ่งนะ ใช่เจอลำโพงพี่ก็ออกมานะ ก็ได้นะ โอ้ยอย่าเพิ่งนะ
เช้าเย็นเริ่มร้อนแล้วพี่
ดิ ที่อุทยาน
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วที่ถ้ำ แต่คนก็ ถ่ายรูป
ยังไม่ถูกสัมผัสอะพี่
อ๋อ
ถ้ำต่ำนะครับ ก้มมือค้ำไปผนังไปเรื่อยๆพี่
โอ้ แม่ง feel Jurassic Park เลยอ่ะ นี่ทะลุออกมาก็จะเป็น feel Jurassic Park เราก็มาจากถ้ำทะลุมิติมาถึงถ้ำข้างล่างก็ลงมาถ่ายรูปกันแล้วเดี๋ยวต้องเดิน ไปต่อฝั่งโน้น ก็คือฝั่งโน้นที่จะต้องไปกระโดดน้ำ นี่อันนี้ เป็นถ้ำนกนางแอ่น เดี๋ยวไปดู เดินไปกันต่อ ต้องไปโดดน้ำละ
เอาแฟนไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไปเลย ให้แฟนรอรับ
แบตจะหมดแล้วแบตจะหมดแบตจะหมด เฮ้ย โยนลงตามเลย โอ้โหพี่ตะวันปวดไข่เลยอะ
ขามันจะสั่นอย่างนี้ไหม
หลับตาโดดอะ
จุดท็อปยังมีอยู่
ไป หลุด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  อู้ ไป เดี๋ยวต้อง save แบตก่อนจะถ่ายเป็นช่วงๆนะ เดินไปกันต่อตรงนู้น แล้วก็ต้องไปโดดอีก นะ คลิปนี้ไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้พูดหาอะไรเลยไม่ทันอะไรไม่ได้พูดอะไรเลย ขอเป็นล็อก ฝากกล้องไปแล้วไปเราถึงมุมมหาชนแล้ว แล้วฝากล้องฝาปิดเลน ได้จมน้ำหายไปแล้วไปเดี๋ยวไปลุยกันต่อ แบตก็จะหมดแล้ว แดงกระพริบใหญ่แล้วเนี่ยเหลือ นู่นตรงนู้น เขาเรียกว่าถ้ำ เอเลี่ยน หินเอเลี่ยน โดดนู่น อันนั้น มือแม่นาค อันนี้เอเลี่ยน อันนู้นก็มือเอเลี่ยน นี่เดี๋ยวเราจะโดดจุดสุดท้ายกัน ไปลุย ไปเดี๋ยวโดดจุดสุดท้ายกันแล้ว เอายัง
ถือดีๆนะ
นี่เดี๋ยวเราก็จะไหลไปทางนู้นต่อ เดี๋ยวเราก็จะไหลออกไปทางนู้นแล้วก็เดินขึ้นเขาไปต่อ ไป เดี๋ยวขอไปต่อก่อนไป ไป ตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ก็มีอีกชุดหนึ่งโดดอยู่ นู่น
นี่แบบยังรอดเดี๋ยวครับเนี่ย
ไปเราจะออกแล้ว อีกหน่อยนึงเราก็ ออกแล้ว
เป็นไงบ้างครับพี่แบงค์
สบายครับ
สุดยอดครับ
จะตายอยู่แล้ว
พี่ป๊อปเป็นไงบ้างครับ
กูเหนื่อย
<laughs>